สวัสดีครับสมาชิก ชาว เอ เอ็น พี VPN นะครับ นะวันนี้จะมาสอนการซื้อแพ็กเกจนะครับเพื่อเชื่อมต่อ VPN นะครับเมื่อเราล็อกอินเข้าสู่ระบบ มันจะมาหน้า dashboard ตัวนี้ครับนะหลังจากนั้นเราไปที่สามขีดมุมบนขวามือนะครับ จิ้มเข้าไปเลยครับ นะครับหลังจากนั้นก็มาตัวนี้ครับ Buy Package นะครับ จากนั้นก็รอสักครู่นะครับใจเย็นๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนขึ้นไปครับนะมันจะมีแพ็กเกจให้เราเลือกนะหลายแพ็กเกจนะครับเช่นแพ็กเกจหนึ่งร้อยนะครับใช้ได้สามสิบวันนะครับ แพ็กเกจหกร้อยบาทใช้ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบวัน แพ็กเกจ หนึ่งปีนะครับ หนึ่งพัน บาทใครซื้อแพ็กเกจนี้เท่ากับว่าท่านประหยัดทันทีสองร้อยบาทและที่สำคัญคือไม่ต้องไปซื้อทุกเดือนไม่ต้องไปเชื่อมต่อบ่อยๆนะครับนะทีเดียวยาวหนึ่งปีนะลืมไปเลยนะครับนะ แพ็กเกจสุดท้ายนะครับ สามพันหกร้อย บาทนะครับ สามปีนะครับอ่ะวันนี้จะมาสอนการซื้อแพ็กเกจนะครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทเอาไปดูกันครับไปดูกัน นะครับ นะเมื่อเรา มาที่หน้าแพ็กเกจของหนึ่งร้อยเราก็มาตรงนี้เลยครับ นะคลิกเข้าไปเลยนะครับค่อยๆตามใจเย็นๆนะครับ นะ เสร็จแล้วก็ ต่อเลยครับ buy package เลยครับนะครับจิ้มเข้าไปเลยนะครับนะ จากนั้นก็รอสักครู่อ่าโอเคมาครับนะเสร็จแล้วก็เรามาตัวนี้ต่อเลยครับนะ Pay now นะครับจิ้มเข้าไปเลย นะครับต่อเลยครับ นะ next เข้าไปเลยครับ จากนั้นรอสักครู่ครับอ่าโอเคนะครับก็บอกว่าเราต้องการเอาเงินนะครับโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารนะครับ นะจำนวนหนึ่งร้อยบาทไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับนะโอนหนึ่งร้อยบาทเต็มนะครับก็มาตรงนี้เลยครับ Pay now นะครับจิ้มเข้าไปเลย จากนั้นก็ สไลด์หน้าจอขึ้นไปข้างบนนะครับ ดูนะครับ ก็บอกว่าให้โอนนะครับรายละเอียดอยู่ข้างบนนี้ครับนะก็จะบอกเรา เราต้องการโอนเงินหนึ่งร้อยบาทนะครับนะ โอนไปที่ไหนครับ ตามนี้เลยครับนะครับโดยการคัดลอกนะครับ นะอันนี้มากดค้างตรงนี้ครับกดค้างไว้นะครับ แล้วก็ มาคลิกคำว่าคัดลอกตรงนี้ครับ เสร็จ หลังจากนั้นเราก็สลับหน้าจอไปที่แอปธนาคารแล้วก็ทำการ โอน เงินให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อโอนเสร็จแล้วนะครับกลับมาที่หน้านี้ต่อนะครับกลับมาแล้วก็เลื่อนขึ้นไปข้างบนนะครับสไลด์หน้าจอขึ้นไปนะครับเห็นข้างล่างอยู่ไหมครับข้างล่าง นะครับ ระหว่างนี้เลยครับ นะ select add slip นะครับมาถึงแนบสลิปมานะครับเราจิ้มกันไปเลยครับ เราก็ไปเลือกสลิปเลยครับอ่าสมมติสลิปเป็นนี้นะครับ นะที่โอนไปเมื่อกี้อ่าจิ้มมาเลยครับ เสร็จแล้วก็มากดเสร็จสิ้นข้างบนนี้นะครับ โอเคสลิปไปแล้วนะครับเราก็ย่อมาหน่อยครับนะ ย่อขึ้นมาหน่อยตรวจสอบความถูกต้องว่าใช่ไหมโอเคไหมชื่อปลายทางถูกต้องไหม นะครับ เมื่อตรวจสอบอะไรถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับนะเรียบร้อยแล้ว ก็ นะ ขยาย แล้วก็กดคำว่า confirm ตรงนี้ครับถ้าเกิด สลิปผิดใบเราก็มากดตรงนี้ครับเปลี่ยนหรือไม่ remove ออกไปเลยครับ remove ออกไปเลยนะครับนะ แค่นี้เองนะครับแค่นี้เองนะครับ นะครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นนะครับ นะหลังจากนั้น เราก็ ไปที่นะครับ สามขีดมุมบนขวามือเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกไปเลย นะครับเราก็มา add ไลน์ นะครับ add ไลน์เข้าไปเลยนะครับ เพื่อไปแนบสลิปใบเมื่อกี้ครับนะแนบสลิปลงไปในไลน์นี้ด้วยนะครับ นะครับ แค่นั้นเองขั้นตอนนะครับแค่นั้นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เราเอาไปเช็คที่เมล หรือไปเช็คที่ไลน์ว่ามีสลิปมาหรือยังนะครับ อ่าเราไปดูกันนะครับไปดูกัน
The next day.
อ่าครับผมสวัสดีครับ นะเมื่อเราแนบสลิปเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะ รอสักพักใหญ่นะครับเราก็มาเช็คที่เมลนะครับมันจะเด้งขึ้นมานะครับนะโอเคนะครับไปดูกันเลยนะครับอ่าดูครับมันมาแล้วนะครับนี่นะให้ดูนะครับ อ่าเห็นไหมครับมันเด้งมาที่เมลแล้วนะครับเห็นไหมครับ อ่านะครับเห็นไหมครับ ครับเขาแจ้งเรามาเลยนะครับนะ เอ็น พี วี พี เอ็น ห้า จี นะครับ Your วี พี เอ็น Password เห็นไหมครับ Hello นะครับอ่าเราเข้าไปดูเลยครับเข้าไปดูกันเลยนะครับเข้าไปดูกันเลยนะครับคลิกเข้าไปเลยนะครับคลิกไปนะครับ นะเห็นไหมครับเห็นเลยไหมครับ เขาก็จะส่งนะแพ็กเกจมาให้เราครับเห็นไหมครับ นะเขาจะส่งให้เรานะครับตามนี้เลย นะครับอ่าโอเคนะครับ เขาจะส่งรายละเอียดมาให้เราว่าเราใช้เซิร์ฟเวอร์ตัวที่เท่าไหร่นะครับชื่อผู้ใช้นะครับอะไรรหัสผ่านอะไรนะครับเราก็สามารถเอาตัวเลขเนี่ยครับ ไปกรอกในระบบเชื่อมต่อได้เลยนะครับก็ ก็ประมาณนี้นะครับก็วันนี้ก็เป็นปันเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับและสวัสดีครับ
หนึ่งพลังสู่ความสำเร็จบวกหนึ่งพลังเพื่อความแข็งแกร่ง อีกพ ลังรวมความเข้มแข็ง เอ เอ็น พี เป็นหนึ่งเดียว เหนื่อยและท้อเรื่องธรรมดา มองปัญหาเป็นดังเม็ดทราย แม้มากมายเม็ดทรายก็เล็กนิดเดียวจงอย่าท้อ จงอย่าท้อ ล้มแล้วลุกขึ้นยืนสู้ไหม พร้อมเผชิญเรื่องราวด้วยใจ ไม่มีคำว่าเรานั้นทำไม่ได้ ต้องไปให้ถึง Go to the moon เอ เอ็น พี is number one จับมือก้าวไปพร้อมกัน มุ่งสู่ฝันสู่เป้าหมาย Go to the moon เอ เอ็น พี รวมหัวใจ ฝันฝ่าสู่เส้นชัย ต้องไปให้ถึง ต้องไปให้ถึง Go to the moon เหนื่อยและท้อเรื่องธรรมดา มองปัญหาเป็นดังเม็ดทราย แม้มากมายเม็ดทรายก็เล็กนิดเดียวจงอย่าท้อ ล้มแล้วลุกขึ้นยืนสู้ไหม พร้อมเผชิญเรื่องราวด้วยใจ ไม่มีคำว่าเรานั้นทำไม่ได้ ต้องไปให้ถึง Go to the moon เอ เอ็น พี is number one จับมือก้าวไปพร้อมกัน มุ่งสู่ฝันสู่เป้าหมาย Go to the moon เอ เอ็น พี รวมหัวใจ ฝันฝ่าสู่เส้นชัย ต้องไปให้ถึง ต้องไปให้ถึง Go to the moon เอ เอ็น พี is number one จับมือก้าวไปพร้อมกัน มุ่งสู่ฝันสู่เป้าหมาย Go to the moon เอ เอ็น พี รวมหัวใจ ฝันฝ่าสู่เส้น ชัย ต้องไปให้ถึง ต้องไปให้ถึง Go to the moon.